สวัสดีครับทุกท่านครับผมชูรวีปอุปพงศ์นะครับชื่อเสานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการทำให้มือถือของเรานะครับสามารถกดเติมเงินตัวเองได้ทุกเครือข่ายนะครับหรือว่าจะเป็นเครือข่าย เอ เอส ดี แท็ก True Move True Move H นะครับก็สามารถกดเติมเงินตัวเองได้ทันทีนะครับเรามาดูกันครับว่าตอนนี้นะครับทางบริษัท Good Top Up มหาชนนะครับเขาได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีตัวใหม่ขึ้นชื่อว่าโปรแกรม โอ เอส โอ นะครับ โปรแกรม โอ เอส โอ นั้นได้ถูกคิดค้นขึ้นมาแล้วก็นำโปรแกรมนั้นมาเชื่อมต่อกับสัญญาณมือถือของเรานะครับพอเชื่อมต่อกับสัญญาณมือถือของเราได้แล้วนะครับทีนี้เราจะไปยืนอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็ตามขอให้มีสัญญาณมือถือเราสามารถใช้มือถือของเรานะครับส่งคำสั่งไปที่โปรแกรม โอ เอส โอ นะครับโปรแกรม โอ เอส โอ จะทำงานตามคำสั่งของเราทันทีนะครับเราสามารถส่งคำสั่งให้โปรแกรมเนี่ย เขาเรียกว่าเติมเงินเครือข่าย เอ เอส ดี แท็ก True Move ก็ได้ True Move H ก็ได้หรือจะชำระบิลค่าโทรศัพท์รายเดือนก็ได้นะครับ หรือจะชำระค่าอีออนค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรทางด่วนค่างวดรถค่า เขาเรียกว่าบัตรเครดิตต่างๆอีกหลากหลายอย่างหรือจะเป็นค่าประกันชีวิตต่างๆก็ได้นะครับโอ้โหโปรแกรมเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ล้ำหน้าทันสมัยอย่างมากนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเงินเราหมดนะครับส่วนใหญ่เราก็จะวิ่งไปที่ตู้เติมเงินใช่ไหมฮะ ทีนี้เรามาดูครับถ้าเราไปเติมเงินจากตู้เติมเงินเติมร้อยบาทส่วนใหญ่ตู้เติมเงินก็จะบวกราคาเรานะครับร้อยละสามบาทบ้าง ไปร้านค้าไปเติมไปซื้อบัตรเติมเงินบางร้านก็บวกร้อยละห้าบ้างก็มีแต่ถ้าวันนี้นะครับเงินเราหมดนะเรามาเติมเงินที่ระบบ โอ เอส โอ นะครับ แล้วระบบ โอ เอส โอ เนี่ยมันสะดวกสบายมากนะครับนอกจากสะดวกสบายแล้วนะครับเรายืนอยู่กับที่เราก็สามารถกดเติมเงินตัวเองได้ยกตัวอย่างเราเติมเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะรับเงินปันผลทันทีครับร้อยละ สองถึงสาม บาทต่อครั้งนะครับเขาจะมีเรทในการปันผลให้เราได้ด้วยนะครับถ้ามาเติมฝั่งนี้เสียเงินเพิ่มฝั่งนี้รับปันผลเพิ่มเรามาดูเรทในการรับปันผลเพิ่มกันครับ ถ้าเป็นเครือข่าย ดี แท็ก นะครับเราจะรับปันผลกลับคืนร้อยละสองบาท ถ้าเป็นเครือข่าย เอ เอ เอส น่ะร้อยละสองบาทสามสิบตังค์ถ้าเป็นเครือข่าย True Move หรือ True Move H นะครับก็จะรับปันผลร้อยละสามบาทแปดสิบตังค์นี่คือเขาปันผลให้กับเรานะครับทีนี้โปรแกรมเนี้ยโอ้โหมันสุดยอดจริงๆครับสะดวกสบายแล้วรับปันผลอีกต่างหากทีนี้เรามาดูครับแล้วมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับจะเป็นรุ่น จอขาวดำนะครับหรือจะเป็นจอสีนะครับก็สามารถนำสัญญาณมือถือของเรานะครับมาเชื่อมต่อจากโปรแกรมของเราได้ทุก ทุกรุ่นเลยนะครับเพราะว่ามันใช้สัญญาณมือถือนะครับไม่ได้ใช้ โทรศัพท์ จะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคือมันใช้ได้หมดนะครับทีนี้เรามาดูต่อครับว่า ส่วนวิธีการใช้โปรแกรมนั้นก็เป็นวิธีการที่แบบง่ายมากนะครับเพียงแค่ให้เราโทรออกเบอร์นี้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ นะครับจนถึงเจ็ดเก้าจะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามจนถึงเจ็ดเก้านู่นนะครับตัวนี้จะมีเสียงตอบรับขึ้นมาแบบ อัตโนมัตินะครับตรงนี้ไม่เสียค่าบริการนะครับมีเสียงเหมือนตู้เติมเงินเลยนะครับหลากหลายท่านเคยไปเติมตู้เติมเงินก็จะเป็นเสียงแบบคล้ายๆกันเลยทีนี้ถ้าเราโทรออกเบอร์นี้นะครับแล้วตามด้วยรหัสต่างๆที่เขาตั้งไว้นะครับตามด้วยยกตัวอย่างตามด้วยรหัสหนึ่งหนึ่งนั่นหมายความว่าเรากำลังเติมเงินให้กับเพื่อนเราที่ใช้เครือข่ายวันทูคอล ถ้าเกิดเพื่อนของเราเขาใช้เครือข่าย ดี แท็ก นะครับให้เราโทรออกเบอร์เนี้ยตามด้วยหนึ่งสองถ้าเพื่อนเราใช้เครือข่าย True Move นะครับเราจะเติมเงินให้เขาเราก็โทรออกเบอร์นี้ครับเบอร์ศูนย์ เก้า สองเนี่ยแล้วก็ตามด้วยหนึ่งสาม True Move H ก็หนึ่งสี่อย่างเงี้ยถ้าเงินเราหมดนะครับให้เรากดหนึ่งห้านะครับเป็นการเติมเงินตัวเองโอ้สะดวกสบายมากนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมต้องวิ่งไปเซเว่นไปตู้เติมเงินลำบากนะครับ และถ้าเกิดเราเติมให้เพื่อนเรานะครับในกรณีเพื่อนเราบอกเบอร์เราผิดนะครับเราก็สามารถดึงเงินคืนได้โดยการกดหนึ่งหกนะครับหรือจะสามารถเช็คดูประวัติการเติมเงินว่าเอ๊ะไอที่เติมไปเมื่อกี้เนี่ยเบอร์อะไรนะครับโปรแกรมมันจะแนะนำเราทันทีนะครับว่าเติมไปเบอร์นี้จำนวนเงินกี่บาทเนี่ยมันบอกให้เราละเอียดสมบูรณ์แบบแล้วเราก็สามารถเช็คเงินในโปรแกรมเราได้ว่ามีเงินคงเหลือพอเพียงพอไหมที่จะเติมเงินให้เพื่อนเรานะครับทีนี้เรามาดูครับนอกจากนั้นเนี่ยหลากหลายคนว่าเอ๊ะแล้วเวลาเราเติมเงินให้เพื่อนเราเนี่ยแล้วไอ้โปรแกรมมันจะไปหักเงินที่ไหนอันที่จริงแล้วโปรแกรมนี้มันเป็นเหมือนตู้เติมเงินนะครับก่อนที่เราจะเติมเงินได้เนี่ยเราต้องมีเงินในโปรแกรมของเรานะครับส่วนวิธีการฝากเงินเข้าโปรแกรมของเราก็เป็นมีเลขที่บัญชีธนาคารนะครับก็เป็นขบวนการเพิ่มเงินเข้าโปรแกรมก็ง่ายมากนะครับเหมือนกับเราไปโอนเงินธนาคารนั่นแหละครับเหมือนกับเราไปฝากเงินเข้าบัญชีเรานั่นแหละนะครับเขาก็มีเลขที่บัญชีต่างๆดังนี้ก็จะมีไทยพาณิชย์ กสิกรบ้างนะครับกรุงไทยบ้างกรุงเทพบ้างนะครับก็มีเลขที่บัญชีเงี้ยแต่เวลาโอนเงินทุกครั้งอย่าลืมใส่จุดสตังค์นะครับเป็นเลขสองตัวหลังของรหัสสมาชิกเรานะครับมันเป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรมเขานะครับมันจะทำให้เราสะดวกสบายในการโอนเงินเข้าโปรแกรมเรา นะครับก่อนไปโอนก็แนะนำโทรถามผู้ที่แนะนำท่านก่อนก็ได้หรือโทรถามบริษัท ดูก่อนก็ได้เขามีขั้นตอนอย่างไรนะครับก็มันก็ง่ายมากนะครับก็เหมือนเราไปโอนเงินนั่นเองทีนี้เรามาดูกันครับว่า ไอ้โปรแกรม โอ เอส โอ เนี่ย ราคามันแตกต่างจากตู้เติมเงินอย่างไรนะครับราคามันพันห้าครับเพื่อนๆพันห้าร้อยบาทแล้วเป็นโปรแกรมที่ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดทั้งชีวิตด้วยนะครับไม่ต้องเสียค่าดูแลระบบเลยนะครับซื้อครั้งเดียวเนี่ยก็คือเราไม่ต้องกลัวโจรจะมางัดตู้นะครับ อ่า แม้กระทั่งเราเสียชีวิตไปแล้วนะครับเราให้อ่าพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเราเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้อีกก็เป็นโปรแกรมที่คุ้มค่ามากมายเลยทีเดียวนะครับซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดกาล และทีเนี้ยไอ้ตู้เติมเงินอันนี้ไปแอบถ่ายมาเขาห้ามถ่ายก็คืออยากให้เพื่อนๆเห็นว่าราคาเนี่ยเขาขายกันห้าหมื่นสองพันนะครับอ่าของเรานะครับพันห้าเห็นไหมครับราคามันทิ้งกันห่างกันเยอะมากนะครับทีนี้เรามาดูครับว่าปกตู้เติมเงินเขาแค่เติมเงินอย่างเดียวของเราชำระบิลต่างๆได้เป็นร้อยกว่ารายการก็ถือว่าคุ้มมากนะเติมเงินก็ได้ชำระบิลก็ได้นะครับแล้วถูกต่างหากนะครับทีนี้เรามาดูต่อครับว่า โปรแกรมเรานะครับได้ถูกคิดค้นมาด้วยบริษัท Good Top Up ทีนี้เขาก็กลัวคนมาก๊อประบบนะครับเขาก็เลยมีการไปจดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปีห้าหกที่ผ่านมานะครับนอกจากจดลิขสิทธิ์ยังไม่พอ ทางบริษัทเขายังมีการไปจดสคบจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอีกด้วยเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับทีนี้หลากหลายคนเอ๊ะแล้วบริษัทนี้มันจดทะเบียนจากสคบจริงหรือไม่จริงเราก็เช็คได้เหมือนที่ผมวันแรกนะครับเขาบอกว่ามีสคบด้วยผมก็โทรไปที่หนึ่งหนึ่งหกหกก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับผมก็โทรไปถามว่ามันมีสคบจริงไหมเขาบอกว่าเออมีเราก็อุ่นใจครับถ้าเกิดระบบไหนที่มันมีสคบก็ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับไม่ธรรมดาเพราะกฎหมายเขามีการตรวจสอบให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับว่าถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ทีนี้เรามาดูต่อครับว่า นอกจากนั้นนะครับหลากหลายคนมีคำถามเอ๊ะแล้วบริษัทเนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหน ที่ตั้งของบริษัท Good Top Up นะครับอยู่ในตัวมหาลัยราชภัฏพระนครนะครับเพราะแถวขอบข้างๆนี้จะมีที่จอดรถกว้างขวางมากนะครับทางประธานบริษัทเราก็เลยไปเอาสถานที่นี้ที่แรกไปหาตึกนะครับแต่หาที่จอดรถยากนะครับเราก็เลยเอาสถานที่ในมหาลัย นะครับก็ไปตั้งในนี้เลยเป็นหอพระด้วยนะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของมหาลัยด้วยนะครับเพราะว่านักเรียนนักศึกษาก็จะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในหอนี้นะครับ ท่านใดอยากไปเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่ก็มีเบอร์โทรนะครับเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์สามสาม นะครับ อยู่แจ้งวัฒนะเขตอนุสาวรีย์หลักสี่นะครับ เขตบางเขนกรุงเทพ ตรงนั้นมันอยู่ในตัวสี่แยกนะครับ ไปง่ายมากนะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าบิลเกตคิดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้รวยอยู่คนเดียวครับ วันนี้นะครับ บริษัท Good Top Up นะครับ เป็นบริษัทของคนไทยเราแท้ๆเลยนะครับ คิดโปรแกรม โอ เอส โอ ได้แบ่งกันรวยครับ โปรแกรม โอ เอส โอ ที่สามารถชำระบิลต่างๆได้เป็นร้อย กว่าอย่างเนี่ย โอ้โห ถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ดังนั้นคนไหนอยากรวยอยากมีรายได้กับระบบ โอ เอส โอ ของเรานะครับ มาร่วมกันเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นี้ด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดวันนี้นะครับ เราเห็นว่าระบบเนี้ยเออมันดี เราก็มีการไปบอกต่อ ทางบริษัทเขาจะให้ค่าแนะนำเราทันทีนะครับ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคน ก็คือเขาซื้อโปรแกรม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นโปรแกรมตลอดชีพ เรารับค่าแนะนำทันทีหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยกตัวอย่างเพื่อนๆญาติพี่น้องตรงนี้นะคือ สมมติว่าเราเป็นผู้แนะนำเองเราได้ค่าแนะนำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองทั้งหมดเลยนะครับนี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราแนะนำเขาทางบริษัทจะโอนเข้าเขาเรียกว่าเอามาเก็บไว้ในโปรแกรมของเราเลย ถ้าเรามีเงินในโปรแกรมนี้นะครับ เราก็สามารถกดเติมเงินตัวเองได้นะครับ หรือสามารถเก็บเอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถผ่อนบ้านก็ได้ หรือจะถอนเป็นเงินสดเอามาใช้กันก็ได้นะครับ ผมเองเนี่ยผมก็ถอนมาหลายแสนแล้วนะจากระบบ โอ เอส โอ นะครับทำยังไม่ถึงปีเนี่ยได้เงินมาเป็นล้านนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าอ่าทีเนี้ย คนที่เราแนะนำมาเนี่ยเขามีการไปแนะนำบอกต่อเนี่ยเราก็ยังมีส่วนได้ด้วยนะครับสิบห้าบาทต่อคน ทั้งนั้นที่เราไม่ไม่รู้จักเขาแต่อยู่ขอให้อยู่ในหกชั้นลึกของเรา ยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าเราเองเราไปแนะนำเพื่อนมาสิบคนสิบคนเนี่ยเราจะได้ค่าแนะนำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเต็มๆเลยครับตัวเนี้ยแต่ถ้าสิบคนเนี่ยถือว่าเป็นชั้นที่หนึ่งของเรา มีการไปขยายเป็นชั้นที่สองก็คือหนึ่งคนขยายสิบนะครับ คนก็จะเพิ่มขึ้นที่หลักร้อย โดยที่เราไม่รู้จักเขา เราก็ยังมีส่วนได้ด้วยครับสิบห้าบาทต่อต่อคน นะครับ ทีนี้ไอ้ชั้นที่สองไปขยายชั้นที่สามสมมติว่าคนเพิ่มขึ้นที่หลักพัน เราไม่รู้จักเขาเราก็ยังรับสิบห้าบาท ชั้นที่สามไปขยายชั้นที่สี่คนเพิ่มที่หลักหมื่น เราไม่รู้จักเขาเราก็ยังรับสิบห้าบาท ชั้นที่สี่ใครไปขยายชั้นที่ห้าคนเพิ่มหลักแสนเราก็ยังรับสิบห้า คนเพิ่มหลักล้านเราก็ยังรับสิบห้าบาทนะครับ ทีนี้เราลองคำนวณดูนะครับ ถ้าอนาคตนะ อนาคตเรามีองค์กรสักหนึ่งล้านคน เราได้คนละสิบห้าบาท ก็สิบห้าล้านแล้วนะ โอ้โห ตั้งตัวได้เลยนะครับ ชีวิตเนี่ยและแค่มาร่วมกันเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์กับระบบ โอ เอส โอ นะครับก็สามารถร่ำรวยได้ด้วยเทคโนโลยีโปรแกรมนี้นะครับทำให้คนสะดวกสบายและร่ำรวยได้ ทีนี้เรามาดูต่อครับว่า นอกจากนั้นนะครับถ้าเราแนะนำคนครบสองคนเมื่อไหร่นะครับทางบริษัทจะให้ค่าจับคู่แล้วอีกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคู่ นะครับบริษัทมีการคำนวณจ่ายคอมมิชชั่นนะครับ ทุกวันเลยเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที ยกตัวอย่างนะครับตัวเรานะครับเราไปแนะนำ A นะครับไอ้กอไก่โทษทีครับกอไก่ติดตั้งโปรแกรมเรารับค่าแนะนำหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าเราไปแนะนำขอไข่ขอไข่ติดตั้งโปรแกรมเราก็รับหนึ่งร้อยห้าสิบนี่คือเป็นค่าแนะนำ เมื่อไหร่ที่หาครบสองคนอย่างนี้นะครับจะเป็นเดือนนี้หรือเดือนหน้าก็ตามครบสองคนเมื่อไหร่บริษัทจะให้ค่าจับคู่ทันทีครับคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เงินทุกบาททุกสตางค์ก็วิ่งไปที่โปรแกรมเรานี่นะครับถ้าเรามีเงินในโปรแกรมนี้เราก็สามารถถอนเป็นเงินสดเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือเก็บไว้ในนี้มันก็อยู่ในนี้แหละครับเอาไว้เติมเงินตัวเองก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูครับว่าเราแนะนำแค่สองคนเราจะมีรายได้ถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทเลยนะที่วิ่งเข้าโปรแกรมเรา สมมติว่ากอไก่หรือขอไข่อยากมีรายได้สี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเราล่ะทำยังไงก็ทำหน้าที่ง่ายๆเหมือนเรานะครับก็คือหาสองคนนั่นเองยกตัวอย่างกอไก่เขาไปหาสองคนของเขาใช่ไหมฮะเขาก็ได้สี่ร้อยห้าสิบของเขา อ่าขอไข่หาสองคนก็รับสี่ร้อยห้าสิบของเขา หลากหลายคนแล้วเอ๊ะแล้วเราได้อะไรล่ะเราก็ยังมีส่วนได้ด้วยครับเขาเรียกว่าค่าจับคู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคู่อย่างเงี้ยจับได้สองคู่นะครับคนเพิ่มที่สี่คนนะคู่ที่หนึ่งแล้วก็คู่ที่สอง สองคู่ก็สามร้อย สามร้อยของมาเก็บที่โปรแกรมเรานี่แหละครับ ทีนี้ A B C D อยากได้สี่ร้อยห้าสิบทำยังไงก็หาสองคนเหมือนกันนะครับระบบของเราเป็นระบบที่ยุติธรรมมากๆครับทำเหมือนกันได้เท่ากันครับอ่าถ้าทำมากกว่ากันก็สามารถรวยกับกันได้ด้วยโอ้โหสุดยอดของความยุติธรรมมากนะครับ B หาสองคน B ได้สี่ร้อยห้าสิบ C หาสองคนได้สี่ร้อยห้าสิบ D หาสองคนก็ได้สี่ร้อยห้าสิบ แล้วเราได้อะไรล่ะครับอย่างเงี้ยถ้าเรามีทีมซ้ายทีมขวาอย่างเงี้ยเราก็มีคนเพิ่มที่แปดคน แปดคนเราได้ค่าจับคู่ที่ สี่คู่สี่คู่เป็นเงินเท่าไหร่หกร้อยบาทหกร้อยบาทไปไหนเอามาเก็บที่โปรแกรมเรานี่แหละครับดังนั้นนะครับถ้าอยากจะมีรายได้หลักแสนภายในสามเดือนนะครับผมมีเทคนิคง่ายๆครับเพราะว่าผมเองผมได้ทำมาแล้วนะครับสามารถได้เงินแสนภายในสามเดือนนะครับเงื่อนไขก็ง่ายนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับอาทิตย์ที่หนึ่งนะครับหาสักสองคนใครก็ได้ที่อยากได้เงินแสนภายในสามเดือนนะ อันที่จริงแล้วคงมีเยอะแยะใช่ไหมครับไม่ต้องทิ้งงานประจำนะครับแค่เข้ามาร่วมโครงการติดตั้งโปรแกรมกับเรานะครับเขาเรียกว่าโครงการย้ายที่เติมเงินพูดง่ายๆนะครับ สมมติว่าอาทิตย์ที่หนึ่งเราได้สองคนเราจะได้ค่าจับคู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะสมมุติว่าอาทิตย์ที่สองนะครับเราไปช่วยเขาขยายช่วยกอไก่ขยายคนมันจะเพิ่มที่สี่คนเราจับคู่ได้สองคู่เรารับสามร้อยอาทิตย์ที่สามเรามีช่วยเพื่อนของเรานะครับมีการขยายให้เขาขยายนะครับรายได้เราจะเพิ่มแบบนี้เลยนะครับยกตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ อาทิตย์ที่หนึ่งเรามีสองคนจับในหนึ่งคู่ใช่ไหมครับเรารับหนึ่งร้อยห้าสิบอาทิตย์ที่สองคนเพิ่ม เรารับสามร้อยอาทิตย์ที่สี่คนเพิ่มแปดคนเรารับหกร้อยอาทิตย์ที่ห้าคนเพิ่มสิบหกคนเราจับคู่ได้แปดคู่ก็เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย อย่างเงี้ย อาทิตย์ที่ ห้าคนเพิ่มสามสิบสองเราก็ รับ สองพันสี่ร้อย อาทิตย์ที่หกคนเพิ่มรายได้เราก็เพิ่มอาทิตย์ที่เจ็ดคนเพิ่มรายได้เราก็เพิ่ม เก้าพัน กว่าอาทิตย์ที่แปดหมื่นกว่าอาทิตย์ที่เก้าก็สาม หมื่นกว่าอาทิตย์ที่สิบก็เจ็ดหมื่นกว่าอาทิตย์ที่สิบเอ็ดก็แสนกว่าแล้ว เห็นไหมฮะ อาทิตย์ที่สิบเอ็ดก็สอง สองเดือนนะครับสามอาทิตย์นะครับตีซะสามเดือนนะครับสามเดือนได้หลักแสนน่ะ ถามว่าคุ้มไหมล่ะ ไม่ต้องทิ้งงานประจำเลยนะครับแค่มาติดตั้งโปรแกรมนะครับเงินเราหมดเราก็ใช้โปรแกรมเราเติมแค่นั้นเองนะครับอ่าแล้วก็หาสองคนแล้วก็เพื่อช่วยเพื่อนเราขยายแค่นั้นเราก็สามารถรวยได้ตามแผนแล้วนะครับ ส่วนอาทิตย์ที่สิบสองนะโอ้โหรวยแน่นอนครับรายได้มันก็ทวีตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับว่า ถ้าเกิดลูกทีมเราจับคู่มีรายได้ที่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราจะได้ค่าบริหารทีมอีกนะครับร้อยละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้ถึงห้าชั้นลึก ยกตัวอย่างนะครับเราไปแนะนำกอไก่ กอไก่มีรายได้ที่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราจะได้ร้อยละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินก็สองบาทห้าสิบตังค์ ทีนี้กอไก่นะครับมีการไปแนะนำขอไข่ เราก็ไม่รู้จักขอไข่นะครับ ถามว่าแต่เขายังอยู่ในห้าชั้นลึกของเรา ยกตัวอย่างขอไข่มีรายได้ค่าจับคู่อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเราจะได้ร้อยละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินก็ ห้าบาท ขอไข่ไปแนะนำงองูงองูมีรายได้ หนึ่งหมื่น รายได้ค่าจับคู่นะครับ หนึ่งหมื่น เราได้ร้อยละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ได้เงินสองร้อยห้าสิบบาท เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับถ้าเกิดเราอนาคตนะภาคอนาคตถ้าเกิดเรามีองค์กรสักหนึ่งแสนคน นะครับหนึ่งแสนคน เดือนเนี้ยมีรายได้กันสัก คนละพันบาทต่อเดือน คนละพันบาทต่อเดือนเราได้ร้อยละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินก็สองล้านห้าแสน แต่ถ้า คนในองค์กรของเรานะครับแสนคนนะครับโทษทีถ้าเขามีแสนคนแสนคนเนี่ยมีรายได้กันสัก คนละ สองพัน เราก็ได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินห้าล้าน ถ้าแสนคนเนี่ยมีรายได้กันคนละ สี่พัน เราได้ได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ สิบล้านโอ้โหตัวนี้รวยเหมือนกันนะครับ ทีนี้นอกจากนั้นนะครับเขายังมีอีกนะครับถ้ามีการใช้โปรแกรมเติมเงินก็คือคนที่เขาซื้อโปรแกรมมาแล้วนะครับเขาใช้โปรแกรมเติมเงินเพราะไปเติมเงินที่เซเว่นเขาไม่มีปันผลไปเติมตู้เติมเงินเขามีไม่มีปันผล เขาก็จะใช้โปรแกรมเราเนี่ยแหละครับเติมเราก็จะได้ร้อยละยี่สิบสตางค์นะครับทุกครั้งในการเติมเงินของเขา เราได้ถึงชั้นที่หกนะครับ ยกตัวอย่างเราแนะนำเองสิบคนเนี่ยใครก็ตามเติมเงินเราได้เลยครับร้อยละยี่สิบตังค์มันคำนวณตอนนั้นเลยนะครับจ่ายตอนนั้นเลยนะครับชั้นที่หนึ่งไปขยายชั้นที่สองคนเพิ่มหลักร้อยใครเติมเงินเราก็รับร้อยละยี่สิบตังค์ชั้นที่สองไปขยายชั้นที่สามคนเพิ่ม ที่หลักพันใครเติมเงินเราก็รับร้อยยี่สิบตังค์ชั้นที่สี่เติมเงินเราก็รับร้อยละยี่สิบตังค์ชั้นที่ห้าเติมเงินเราก็รับร้อยละยี่สิบตังค์ชั้นที่หกเติมเงินเราก็รับร้อยละยี่สิบตังค์ เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับถ้าเกิดเรามีองค์กรสักล้านคนในภาคอนาคตหวังข้างหน้าเพราะทุกวันเนี่ยคนเป็นล้านคนเขาเติมเงินกันอยู่แล้วนะ สมมติว่าเขาเติมเงินผ่านระบบเรานะครับหนึ่งล้านคน ลูกทีมเติมเงินล้านคนเราได้เขาเติมคนละร้อยนะเราจะได้ร้อยละยี่สิบตังค์ในคิดเป็นเงินก็สองแสนแล้วนะ สมมติว่าเดือนหนึ่งเขาเติมเดือนละสองร้อยล่ะ เรารับร้อยละยี่สิบตังค์คิดเป็นเงินก็สี่แสนถ้าเขาเติมเดือนละสามร้อยเรารับหกแสนถ้าเขาเติมเดือนละห้าร้อยเรารับหนึ่งล้าน นะฮะ หลากหลายคนนะครับเมื่อซื้อโปรแกรมไปแล้วเดี๋ยวก็เติมเงินวันนี้เขาไม่เติมวันหน้าเดี๋ยวเขาก็เติมนะครับทีเนี้ยนี่คือสามารถรวยได้แบบยั่งยืนเลยนะครับตัวเนี้ย นอกจากนั้นนะครับหลากหลายคนเอ๊ะมันคำนวณตอนไหนปันผลคำนวณตอนนั้นเลยครับทุกเวลาที่ลูกทีมของเราเติมเงินโปรแกรมจะปันผลให้เราทันทียกตัวอย่างนะครับอย่างวันที่แปดกุมภาพันธ์เที่ยงคืนสองนาทีใครเติมเงินบอกอยู่ชั้นที่ไหน ที่เท่าไหร่อันนี้คือรหัสของเรารหัสสมาชิกของเราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ของเราลูกหลานหลวงเหลนหรือหรืออยู่ในนี้ รหัสสมาชิกเขารหัสอะไรชื่อชื่ออะไร ข้างหลังชื่อเล่นนะครับหรือเขาเติมเท่าไหร่เรารับกี่บาทอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเรารับอันนี้คือช่องเนี้ยเราเรารับเงินนะครับยี่สิบตังค์ยี่สิบตังค์แสดงว่าเขาเติมหนึ่งร้อยบาทนะครับอย่างเงี้ยสิบตังค์แสดงว่าเขาเติม ห้าสิบบาทอย่างเงี้ยตัวเนี้ยหนึ่งบาทแสดงว่าเขาเติมห้าร้อยบาทนะครับจะเป็นรูปแบบเนี้ย อย่างเงี้ยอ่าอย่างเที่ยงคืนสองนาทีเห็นไหมมีคนเติมสองคนเที่ยงคืนสามนาทีเที่ยงคืนสี่นาทีห้านาทีหกนาทีเจ็ดนาทีอันนี้รายได้ของผมนะครับเพราะว่า เครือข่ายผมยังไม่เยอะถ้าเยอะเนี่ยผมเห็นผู้นำบางท่านเนี่ยโอ้โหเที่ยงคืนหนึ่งนาทีโอ้โหเป็นแถวยาวเลยเที่ยงคืนสองนาทีโอ้โหเป็นแถวยาวยืดเลยนะครับของผมยังนิดๆหน่อยๆนะครับเอาทีนี้เรามาดูต่อครับว่า นอกจากนั้นลูกทีมเราใช้โปรแกรมชำระบิลต่างๆเนี่ยเราได้อีกนะครับบิลละห้าสิบตังค์นะ นะครับ เราได้ถึงหกชั้นลึกเราลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเกิดเรามีองค์กรสักหนึ่งล้านคนนะชำระอ่าสมมติสมมติว่าเขาชำระค่าไฟฟ้า เราได้บิลละห้าสิบตังค์อ่ะ หนึ่งล้านคนคูณห้าสิบตังค์ก็ห้าแสนแล้วนะเขาชำระค่าน้ำด้วยบิลละห้าสิบตังค์เราก็รับห้าแสนนะได้รับเพิ่มอีกห้าแสนนะ สองบิลก็เป็นล้านแล้วนะบางคนใช้โทรศัพท์รายเดือนครับ รายเดือนอย่าง เอ เอส รายเดือนหรือ ดี แท็ก รายเดือน ทูมูฟ รายเดือนเนี่ยเราได้บิลละห้าสิบตังค์อะนะครับโอ้โหรวยเหมือนกันนะเดือนหนึ่งถ้าเขาชำระเดือนละสี่บิลนะ ยกตัวอย่างสี่บิลแล้วก็จะเป็นค่า อีออน อีซีบาย รวมกันทั้งหมดสี่บิลเราก็ได้สองล้านแล้วนะโอ้ตัวนี้รวยได้นะครับตัวนี้คือรวยแบบมั่นคงอยู่แล้วก็คือบิลต่างๆมันมันมีกันเกือบทุกคนอยู่แล้วตัวเนี้ยคนไทยนิยม ชำระบิลกันเยอะนะครับ อาทีนี้นอกจากนั้นยังไม่พอ ลูกทีมเราใช้โปรแกรมซื้อสินค้า เราก็ได้อีกนะครับสิบสองชั้นลึกโอ้โหตัวนี้สิบสองชั้นลึกนี่ไม่ธรรมดานะครับทีนี้เรามาดูครับยกตัวอย่างเขาใช้โปรแกรมเนี่ยโปรแกรมมันสุดยอดตรงที่สามารถซื้อสินค้าได้ด้วยเมื่อก่อนผมติดตั้งโปรแกรมใหม่ๆไม่มีสินค้านะครับเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีสินค้าแล้วนะครับเขาจะซื้อสินค้าอาหารเสริมเครื่องสำอางหรือของใช้ในห้องน้ำแล้วอื่นๆจะเป็นที่นอนเตียงนอนก็มีนะนะครับแล้วเอ๊ะเราไปซื้อที่ไหนซื้อในโปรแกรมเราก็จะมีรถขนส่งไปส่งของที่ถึงหน้าบ้านเราเลยนะครับหรือถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆก็เป็นระบบไปรษณีย์นะครับก็ส่ง อี พี เอส ถึงบ้านเราเลย นะครับก็จะสะดวกสบายขึ้นมาอีกทางนึง อ่ะทีนี้ เราลองนึกภาพดูนะครับสินค้าตอนนี้กำลังนำเข้ามาเรื่อยๆนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนมีสินค้าก็สามารถเอามาร่วมกับโปรแกรมเราได้ด้วยนะครับเราลองนึกภาพดูนะครับถ้าเกิดอนาคตนะเรามีลูกทีมสักหนึ่งล้านคนนะครับซื้อผงซักผ้าคนละกล่องเราได้กล่องละสองบาทห้าสิบตังค์นะครับเราลองเอาหนึ่งล้านคูณด้วยสองบาทห้าสิบตังค์คิดเป็นเงินก็สองล้านห้าแสนแล้วนะ ถามว่าเดือนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงไม่ซื้อเอ่อไม่ซื้อแค่ชิ้นเดียวหรอกหลากหลายคนถ้าเขาซื้อ เดือนละสองชิ้นล่ะเรารับตรงนี้ห้าล้าน ถ้าเขาซื้อเดือนละสี่ชิ้นล่ะเรารับตรงเนี้ยสิบล้านเพราะบางคนครับเขาก็ต้องซื้อสบู่แชมพูยาสีฟันผงซักผ้าจะมาซื้อผงซักผ้าอย่างเดียวมันก็ยังไงยังไงอยู่เดี๋ยวก็ต้องซื้อเพราะสินค้ากำลังแห่กันไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าทั้งเป็นสินค้าโอท็อปบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่าเนี่ยเราก็สามารถรวยได้จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องการให้มือถือเพราะว่าทุกคนมีมือถืออยู่แล้วเราต้องการให้มือถือของเราเป็นแบบไหนเราเลือกได้เลยนะครับแบบที่หนึ่งก็คือเสียเงินจากการใช้โทรศัพท์มือถือไปตลอดชีพนะครับแบบที่สองคือรับเงินจากการใช้โทรศัพท์มือถือไปตลอดทั้งชีวิตผมเองมาติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับ ภายในหนึ่งปีได้เงินมาล้านกว่า นะครับเงินไหลเข้าโปรแกรมซึ่งผมก็ถอนเอามาปลดหนี้ปลดสินผมได้นะครับด้วยเงินระบบโปรแกรม โอ เอส โอ เนี่ยดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มนะครับติดต่อผู้ที่ส่งข้อมูลให้กับท่านได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าเขามีโปรแกรมแล้วเขาก็เลยแนะนำท่านนะครับดังนั้นนะครับท่านใดต้องการยังคาใจอยู่ก็เข้าไปดูที่เว็บ เก้า โอ เอส โอ ดอท คอม ได้เลยนะครับเราไปดูข้อมูลตรงนั้นได้เลยนะครับหรืออยากรู้เพิ่มเติมก็ถามคนที่ส่งข้อมูลให้ท่านนั่นแหละนะครับดังนั้นผมชูทวีป อุปพงศ์